สวัสดีครับพี่สารบ้านซอยเชื่อมครับผมเบ้าดำครับพี่น้อง มาครับวันนี้ พี่สายมาหาปลาต่อผมยิงไปขายปลาแล้วครับ มามาห้อยต้น อยู่ปะ ไปนี่ละ ทีมงานสิบุกปลาครับวันนี้ โอ้อันซ้อนอุ้มเบียน บุกไปต้นเนาะ ไปบุกปลาครับ อืมนี่ตัวครับ นี่ตัวนึงพี่น้องเลยต้นเอาเลยอึ๊บอยู่อืม นี่ตัวนึงครับนี่ตัวนึงข้างหลังต้น เห็นปะ ตัวนี้นี่แหละ คอปะคอ นี่เห็นไหมครับเริ่มขึ้นแล้วครับเริ่มขึ้นแล้วนั่น เข็งปะเข็งครับปะเข็ง อึ๊บ นี่ตัวนึงครับตัวนึงครับตัวนึงตัวนึงตัวนึง อึ๊บสองครับ โอ้ได้แล้วตัวไหนตัวนึงแล้วปะคอ ของยากอะไรนี่อุ้มเบียนครับ มาเอาบุกตัว ไปต้น นี่ตัวนึงครับ แผนกหาครับแผนกไปขายไปขายก่อน เอาขึ้นก่อนบ่ฮะ ไปครับ เซฟดุก เห็นไงป่ะ มันเป็นดุก งามนี่เขียงครับ คอยตัวหนึ่งงามเอาเลยครับต้นอึ๊บนี่ อะไรต้นมาแล้วมาแล้วออกแล้ว คอยตัวหนึ่ง เอาเลยครับ ตัวนึงต้นไป ชิงดูคอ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 ไปแล้วสองสอง อึ๊บ งานครับไป ขอชิงกันครับ ดูปะ ปะคอปะคอนี่ตัวนึง ตัวนึงครับต้นนี้มีสามอีกสาม นี่ครับตัวนึงตัวนึง อืมฟงลงมาเลยนี่ อีกตัวนึงครับ ขิงไงปะ งาม เก็บไปครับเก็บไป นี่ครับตัวนี้ นี่นี่นี่ต้นมองไม่ เออนะครับตัวนี้ อยู่ปะ หนึ่งสอง นี่ตัวนี้นี่ ครับเห็นไหมไปทางหลัง นี่ตัวเข็งครับตัวนึง ตัวคอตัวนึงครับ อยู่ปะ สอง อยู่ปะ นี่ตัวนึงอย่าเป๊ะขึ้นแล้วนี่ตัวนึงครับ อึ๊บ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  มาบุกอุ้มเบียนน้ำกันพี่น้อง ได้ไปครับ โอ้โหปลาหกเลยอยู่ปะ หันมา เอาไปใส่ถังเลย นี่ละที่สอง หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วทัน ทันอ่ะนี่ ครับ น้ำคุณน้ำคุณ ค่อย แน่นครับ นี่ตัวนี้ตัวนี้นะ อยู่ปะ นี่ โอ้หมุนดีครับ อยู่ปะ โอ้ตุ่มลุม ตุ่มเบียนดีครับ ตัวนึงตัวนึงเออตัวนึงนี่ตัวนึงนะ อยู่ปะ มือคือหนึ่งตัวนึงนี่ครับตัวนึง ตัวนึงนี่ครับ อยู่ปะ เจอตัวครับ ทันปะ หมดแล้วครับ รุ่นไพ่กระเป๋าครับรุ่นบุกปลา
สวัสดีครับ
อุ้มแล้ว หมอเบียวครับ
นะครับพี่น้องหางกันหางกันเอาปลากันครับ
หาปลา หกไหล หมุนครับหมุนหมุนหมุน ก็สิได้เตะตัวครับ กันต้นหมุนเข้าไปเฮา มาเลยต้นปุ่นตัวนึงอย่างงี้ โอ้กึกเลยต้นน่ะกึกกึกกึก โอ้สอนนี่ครับมา หมุนลืมครับ ขวดเอาใส่กัน เรียกขวดแล้วก็ฟุ้งขึ้นมา นี่ตัวนึง ตัวนึงตัวงาม อืมนี่ตัวงาม สอนพี่น้องหมานครับหมานแต่เก่ายากซะเหลือเกินแต่ละอุ้ม เอาเลยเอาเลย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  นี่ตัวนึงครับ ตัวนี้ที่เขาน้ำหมูไปเลย จึ๊บสอง
ปลาอะไรหนึ่งไปได้
ไหน
ไปลึกไปประคอเนี่ย
น้ำเมาน้ำเมาดีขึ้นล่างปลาดุกครับ ตัวนี้เห็นไหม บ่เบี้ยวเขาไปคนเอาครับ สอง สาวไปเรื่อยค่อยๆสาวไปตามอุ้มตามอุ้มครับ ไป ได้ไปต้น ตามไปครับตามอุ้มไป อู้จึงเป็นป้องครับ มุนเข้าไปเลย ถือว่าหมานอยู่ครับ ไป เขาอุ้มไม่ครับ ต้นอะไรต้น อืม แต่หางครับผมแต่หางเอาเลยเอาเลยตัวนี้เห็นนั่นนะ นั่นนะ อยู่ปะ นี่ตัวนึง เริ่มขึ้นมาแล้วเริ่มลงแล้วเริ่มลงแล้ว ได้ปะได้ปะ ทันนี่นี่ตัวนึงต้นสองอู้ตัวนี้ตัวนี้ สองแล้วสองแล้วสองแล้ว อืม ตัวนี้ ไปเลยเอ้ยอึ๊บโอ้โห สอง เหลือน้ำอุ้มไปพี่น้อง เหลืออีกคางมันครับฮักก็ได้คางเดียว อู้ แต่ลองเบิ่งไส้กันครับ งูเป็นไร ไปหาต่อครับเฮ้ย นี่ตัวนึงนี่ตัวนึงนี่นี่นี่ เอานี่กันนี่ตัวนึงเหลืออีกตัวนึงครับ นี่กัน
นี่เป็นจานแล้ว โอ้เต็ม ปลาเขาเหนียวอยู่
ว้า
เบา
เบาๆยังตายสองครับ
เออเข้าใจอยู่
ยังต้นตายวะ โอ้สอง ไปไหมไปไหมอันละจับมาเลยอึ๊บ ไหลเอาครับ อยู่ปะ เป็นไงอ่ะ โอ้ถูงาม เอาเลยเอาเลย ก็สิได้เทละตัวพี่น้อง นี่ละ นี่ตัวนึงครับคอ สาวเอาครับ เอาบกบนแน่แล้วล่ะ น้ำบ่ซึมกับปีนี้ใครอยู่ ตัวนึงครับเห็นไหมต้น ที่ไปนะครับ
ได้หนองมาหมด
นี่มาอยู่ไปเห็นไหมตัวตัวปลานะ นี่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  ตัวนึงเห็นไหม อยู่ป่ะครับนั่นละสามครับ เนี่ยสอง แม่นปะ ตัวก็หลุดมือ ไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาไหม อึ๊บ โม่นี่ม้วนแถววะนั่น ไปไปไป
เอ้ย เรียนลงมาเลย
ไปไป พูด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 หูปองนั่นปองนั่นปองนั่น
โอ้นี่ขวดมัน
ไปเร็วเร็วเร็วของงี้ของงี้ ไอ้เห็นมั้ยน่ะกึกเลยกึกเลยนี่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  น่ะข้างหน้าน่ะ ไป ไปตรงน้ำเลยตัวนี้ ฮะเห็นไหม เฮ้ย โอ้โห ลงจากอุ้มเบียดมาแล้ว อีกตัวนึงครับอีกตัวนึงอยู่นี่ เอาละอยู่ปะ คอปะคอ อยู่ปะ เย่ตัวนึง ตัวนึงครับ คุณอีกตัวนึงสองแล้วต้น เอาเลยครับเอาเลย อึ๊บนี่อยู่อยู่ นี่อีกตัวนึงครับน้ำไหล เก็บไปครับเก็บไป อะไรน้ำอุ้มเบียนไปครับ แต่ยังประกล้าเขาครับ เสียวครับเสียว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วอึ๊บ อยู่ นี่ตัวนึงครับ นี่ สอง ตุ่มคอ เก่ง หมุนไปครับ
วันนี้ วันน่ะวัน
เออนี่ตัวสอง มาแล้วกันมาแล้วกันมาแล้ว นี่นี่นี่ตัวนึง ตัวงามดีนี่ เอาเลย อึ๊บบู นี่ครับอีกตัวหนึ่ง
ว่าว่า
ดีดี จีดินครับจีดิน เอาเลยอึ๊บ นี่อีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่ง อืม เอ๊ตัวหนึ่งนะครับ ดีดีดี กวดไปก็ยังไม่ติงอยู่นั่นขิงอีก เอาก่อนเลยครับตัวนี้ อึ๊บ
โอ้
โจโจโจ
เฮ้ย
นี่ปลาดุกครับพี่น้อง เอา มามามุดลิบบ่ดินี่
โอ้โห อาจารย์เยจับปลาปะครับ
เอาเอาปุ๊บ ดิบนี่ เทียนลงไปเทียนลงไป แตะแตะแตะไว้ อยู่ นอน
ปลาปะครับปลาปะเฮียง อยู่หรือเปล่า
โอ้ ไปครับวันนี้ปลาขึ้นไปขังครับพี่น้อง ออกมาแล้วออกมาแล้วไปแล้วไปแล้วต้น เสียงครับสอง อยู่ป่ะครับ อยู่อยู่ นี่ ไป
ตัวนี้อยู่บ่
แมนแมนตัวนี้นะแมน อันนี้กับปลาดุกเลยนะครับ ลงมาครับเทียนลงแล้วเทียนลงแล้วนี่ ปลาดุกตัวนี้ครับ เอาสาวเลยครับสาวเลยนี่ครับนี่ ลงมาลงมา อยู่อยู่ เดี๋ยวขึ้นมาแล้วปูดมาแล้ว ปูดมาแล้วปูดมาแล้วปูดมาแล้ว โอ้นอนดีเว้ย
โอ
เอ้า
ไปยังครับไปยัง
ปลาดุกครับปลาดุก ในหลายใบต้นนั้นนะ
เอาได้ปะไอ้
เอาได้ปะมาเบิ่งนี่ครับ โอ้ลือปลาใช่กัน โอ้
ผลงานนะ
ทองหังครับ
ผลงาน
ผลงาน
โอ้ไปไปปากล่างเนาะ
ไปไปล่างปลาครับพี่น้องนี่นะครับพี่น้อง ยิงไปขายครับ ใช้หาหาครับ ทำสามก็แต่ยังเขาปลาไปเลยครับมันนั่น เสียวงูเห่าครับ
มันลงมาแล้วเนาะ
ให้มันลงมาแล้วค่อยอะไรมาอีกครับเขาควดกันไป คลิปนี้กับพาพี่น้องมาเก็บปลาครับซ้ำกันครับ
น้อง
ก็ถือว่าได้หลายครับ
พออยู่
ก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นั้นด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้สำนี้นะครับ สวัสดีครับ